เป็นลำโพงที่เขาเรียกว่าเก่าแก่เนาะชื่อเสียงมีตั้งแต่
แบรนด์เยอรมัน
หลายนานละ
ครับ
ก็ความสวยประมาณ
สวัสดีครับพี่วสันต์
วันนี้มีโอกาสดีๆ วันนี้เรามาอยู่ที่
โอกาสดีๆชม
WasanHiEnd นะ
โอเคครับ
วันนี้เราเอาอะไรมา
ตัวนี้ ใครสนับสนุนมาก่อนใครสนับสนุนมาก่อน
Canton บริษัท
Inventive อ๋อ
Inventive AV
ของพี่คิดใช่ไหมพี่อ๋อครับ
ของพี่คิดใช่ครับผมคือผม
ส่งอะไรมา
ทำคลิปไปแล้วที่ว่า ลำโพงมาถึงที่โชว์รูมครับผมก็คือมันก็จะมีอยู่หลายรุ่น
อ๋อ ครับ ครับ
นี่คือหนึ่งในรุ่นที่แกเอามาก็คือเป็น
อืม
Canton
คือรุ่นที่เราทำตลาด
ใช่เป็นรุ่นที่เราทำใช่ครับผม
กับพี่เขาด้วยใช่ไหมโอเค
ตัวนี้คือเราทำตลาดมาแรกๆเลยตัวนี้ก็
ครับ ครับ
อยากให้ลูกค้าได้มา
ลองฟัง
ลองฟังกันดูเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันก่อนวันนี้เราจะมา
ครับ ครับ
unbox กัน
Canton GLE 70 โอเคครับผมความจำผมยังดีอยู่พี่โอเค
70 ได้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 ครับผมมาเดี๋ยวเราแกะกัน
อ่า ได้ครับ
ดูว่ามีอะไรบ้าง
จะได้ลองฟังเสียงกันด้วย
ใช่
โอเค โอเค
ยากครับ
โอเค
ครับ ตัวนี้เขามีอะไรมาให้บ้าง
หน้ากากตัวนี้หน้ากากจะเป็นแม่เหล็กพี่ประสัน
อ๋อ
แล้วก็ดอกวูฟเฟอร์ก็อยู่ที่ 6.8 นิ้ว
6.8 นิ้ว
เท่ากับ midrange
ครับ
แล้วก็ tweeter ก็ 1 นิ้วครับ
ตัวนี้มันเป็นลำโพง2ทางครึ่ง
สองทางครึ่งครับพี่
อ๋อก็สวยดีนะ
สวยดีพี่ คือขนาดไม่ใหญ่มาก
ครับ
ก็เป็นตัวซีรีส์เริ่มต้นของตัว Canton เขานะครับ
ใช่
เผื่อเวลาลูกค้าอยากได้เป็นพวกลำโพงฟังเพลงหรือใส่กับพวกชุด home theater ก็ได้ เราก็สามารถจัดเซตได้
ครับ
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวหันหลังให้ทุกท่านคุณผู้ชมดู
ก็มี ได้เลย ครับ
นี่ตัวนี้เป็น bass reflex ออกหลังนะครับผมตัวนี้สเปคเขา
ครับ นี่เลย
อยู่ที่เท่าไหร่นะ ตัวนี้เขาบอกว่ากำลังขับเริ่มต้นอยู่ที่110 วัตต์
110 วัตต์พี่
แล้วก็ max สุดอยู่ที่170
ใช่ ได้เลย
อิมพีแดนซ์ 4-8 โอห์ม
ครับ
น่าสนใจ
การตอบสนองความถี่ถึง 25 เฮิร์ตซ์เลยนะพี่
โอ้โห
แล้วก็สูงถึง 40,000 เฮิร์ตซ์เลยนะ ไม่ธรรมดานะพี่
แสดงว่าเบสตัวนี้นี่ไม่ต้องเป็นธรรมดาแน่นอน
เพราะว่าตอนจัดงานเราจะได้ฟังเป็นตัวรุ่นใหญ่ใช่ไหมที่ห้องพี่วสันต์น่ะ
ลงได้ลึก ใช่พวก Vento กับ
เอาเป็นโต้ใช่ไหมครับ
Reference
อ๋อ
มี2รุ่นตอนนั้นก็คือ
ครับ
Vento 30 กับ Reference 9
โอ้อืมแต่วันนี้เราจะมาฟังรุ่นนี้
ได้ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์
GLE 70
กันเรียกว่าอะไร
เริ่มต้น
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 จัดเป็นซีรีส์เริ่มต้นแล้วกันเพราะมันจริงๆมันจะมีซีรีส์หนึ่งที่มันจะ
อ่า เล็กลงกว่านี้ใช่ไหมครับ
เล็กกว่านี้ ตัวนี้ GLE
แต่ว่าก็อยู่ในตระกูลตัวเริ่มต้นแล้วกันเนาะครับ
ใช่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 เพราะตัวนี้จะมีหลายซีรีส์มีหลายภาค
โอ้โเยอะมาก
ซีรีส์
สินค้า Canton นี่เยอะมาก
เป็นเหมือนซีรีส์จีนเลย
ใช่ใช่
<laughs> ครับผมก็เยอะค่อนข้างเยอะครับผมคือเขาทำเพื่อตอบสนองลูกค้าหลายๆกลุ่มครับ
ครับ ครับ
ก็ Canton ก็เป็นลำโพงที่เขาเรียกว่าเก่าแก่เนาะชื่อเสียงมีตั้งแต่
แบรนด์เยอรมัน
โอ้ หลายนานละ
ครับ
ก็ความสวยประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อยากให้ท่านลูกค้าของเราจะมีสีดำกับขาวไหม
ดำกับขาวครับ
ก็ไว้เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับผมไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดู
หรือ ลูกค้าท่านใดสนใจ
ครับ
รุ่นไหนซีรีส์ไหนก็ทักสอบถามได้
ถ้าทำได้ใช่ครับผมก็คืออยากให้ได้ฟังกันนะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวฝาก
ครับ
ติดตามกันแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวลองไปฟังดูเสียงของเขาดูครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ได้เลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับ
ก็วันนี้นะผมเดี๋ยวเรามาลองฟังชุด system ของ A5 กันดูเป็น
ได้ครับพี่
ผมตั้งชื่อว่าเป็นชุดใหญ่แล้วกันชุดใหญ่
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
A5 ชุดใหญ่
A5 ชุดใหญ่
ชุดใหญ่มีอะไรบ้าง
ครับผม
อันดับแรกเลยพระเอก Arcam A5
ครับ
กำลังขับ 50 วัตต์
50 วัตต์
แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว Premier ตัวนี้เป็น
พี่แม่
i15 แต่ว่าผมเอามาต่อเป็น
ปี
เป็น pre out ออกมา
โอเค
เพราะว่าตัวนี้ผมจะให้เป็นตัว
ครับ
stream
โอเคเล่น stream อย่างเดียว
เป็น stream อย่างเดียว
แล้วก็ใส่กับตัว A5
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็นพระเอกในงานที่จะมาขับลำโพงตั้งพื้น
ใช่ ใช่ครับผม
ให้ลูกค้าดู
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
ลำโพงตั้งพื้นของ Canton GLE 70
ครับ โอเค
ชุดนี้นะครับผม ถ้าเราไม่ได้รวมตัว
ครับ
stream นะ
ครับ
ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ
100,000
ประมาณ100,000ประมาณ100,000 นี่
พร้อม stream หรือเปล่า100,000 อะ
ก็ stream นี่อาจจะเป็นต้องเป็นรุ่นอื่น
ครับ
อาจจะเป็น WiiM Ultra ก็ได้
วีมอัลต้าก็ได้ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็น WiiM Ultra เนี่ยจับคู่กับชุดเนี้ย
ครับ
โอ้ก็ไม่ใช่ย่อย
ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลย
ไม่ใช่ย่อย แต่ว่าวันนี้พอดีตัว WiiM Ultra
คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาวิมมา
ได้ผมพอดี
แล้วก็มาต่อชุดนี้
WiiM Ultra ตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าเราไม่ได้เอามา
ครับ โอเค
ครับผมก็เลยเป็นตัว Premier ไปก่อน
ครับ
ครับ เพื่อลองฟังแนวเสียงดู
ครับ
ว่ากำลังสำรองที่ขับกับตัวลำโพงขนาดนี้ได้จะเป็นยังไง
ตั้งพื้น ได้เลย
ได้ไปเดี๋ยวเรามาลองชมกันดูเลย
เส้นสาย
ไม่เสีย
ลืมได้ไง
เส้นสายทั้งหมดเราใช้ Light Audio อยู่แล้ว
ไลท์ออดิโอ โอเค
ใช่ เพราะว่าเส้นสายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสาย RCA สาย
ไฟ AC
ไฟ AC สายลำโพง
ใช่ครับ ครับ
เราใช้ของ Light Audio ทั้งหมด
ไลท์ออดิโอครับ
ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองมาฟังดูเราก็ฟังกันดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสไตล์
ได้เลย
Light Audio
ครับ
เสียงออกมาจะมีความสดชัด
ครบเครื่อง ครับทุกย่านความถี่
ครับทุกย่านความถี่ก็ลองฟังกันดูไม่ให้เสียเวลาก็อยากให้ทุกท่านได้ลองฟังกันดูเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
Mm-hmm.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.